ไป ยกไหวเปล่า นี่ <laughs> บอกว่าลูกแดงๆ หวานเจี๊ยบเลยดู <laughs> อยู่แรงแล้ว
ง่ายแล้วอ่ะ
ดู <laughs> นั่นไง
สวัสดีค่ะนี่พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
เอาไหนขอเสียงพี่ทองดูสิ
เสียงมาเข้ามาเร็ว ข้าบอกว่าคืนนี้ไม่ขับให้ดู หนองสองไม่เดียว
อ้วนมากแล้วพี่ทอง
อยากกินกล้วยเหรอไม่กินหรอก
โอ้โหดู พอพดต้องมาปรับที่นอนให้ใหม่อีกแล้วนะพี่ทอง หลังจากเมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยนะคะ เป็น
ก็ลง
ตกแรงมาก
โอ้นี่อยู่ได้ไหม
ตกตั้งแต่6 โมงตั้งแต่พ่อออกจากบ้านได้แป๊บหนึ่ง ตกแบบ
ตกมาถึงบ้านพอดีเลยั
สวัสดีคร บ
กระหน่ำมากเลยสาดหมดเลยเนาะ
มาถึงบ้านฝนตกเลย
ใครมาถึงนะควายตู้นะ
ใช่แล้ว
มั่ว
ควายตู้มาถึงบ้านฝนตกเลย
<laughs> ตกแรงด้วยดีนะไม่เปียกฝนมา
ทำไมไม่เป็นในมาตกน้ำเลย
<laughs> ต้องปรับที่นอนให้พี่ทองนะคะ ดู อันนี้ตั้งแต่
ของเล่น
ผลงานนี่ตั้งแต่วันไหนนี่
เละหมดแล้วนี่
อันนี้น่าจะหลายวันแล้วนะคะ ไม่ก็เมื่อคืนหรือเปล่าโดนฝน ต้องปรับพื้นที่ให้ใหม่โอ้โห
ต่อไปก็เล่นเหมือนเดิม
พี่ทองปรับให้ดีๆไม่ชอบเหรอพี่ทอง
ใส่พี่ทองอยากนอนแบบอย่างนั้นแหละ
ไม่รู้ไปเอานิสัยนี่มาจากไหนแต่ก่อนไม่เคยมีในแบบนี้ มันจะได้มาจากคนข้างๆคนนี้แหละ
ดู
ข้างก็พอเลยมันไม่อยู่ข้างเลยอ่ะ
ชอบนอนตื่นสายชอบอะไรทำกิน
<laughs> ดูพี่ทองกำหมัดใส่คืนแล้วจอยดู
หนอนจะเจอ
สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ
<laughs>
สู้เหรอ
นิ่งครับนิ่ง เป็นไงพี่ทอง ปรับพื้นที่ให้ใหม่แล้วห้ามเล่นอีกนะ ไม่เหลือแน่ๆเพราะว่าดินนี่แบบ พ่อกำลังขูดใหม่เลยนะ ปรับจนเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ ว่าจะให้รถไถมาไถให้รถไถก็ตื่นสายนะ <laughs>
รถไถคันนี้ไปคืนบริษัทคนไหนเนาะ เอาไว้มันไม่มีประโยชน์อะไรครับรถไถ มีแต่ไถกับไถอย่างเดียว ไม่ไถงานนะไถเงินไถทองไถมั่วไปหมดเลย
ไหนไหนดูหน้าหน่อยดิ
ไม่ได้ไถมั่วเลยเหรอ
เอาไปคืนบริษัทไหนก็ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า
เนี่ยว่าสัตว์นี่แหละ
บริษัทนี้ไม่เอาละ ยกเลิกสัญญา ต้องมาแงดแงดแงดนี่เลย
กินทองต่อเลย
เป่าดีดีเลยจ้ะ
คือไม่ได้กินกล้วยหรอก
เป่าแต่แป๊ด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 อยู่นี่แหละพี่ทอง
ได้
ใช่ไหม แป๊ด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 อยู่นี่แหละ นู่นไปช่วยพ่อขูดด้วย
ไม่ค่ะ คุณไม่ได้คุยกับพ่อนะคุณจะรู้ ที่เขาคุย
โอ้ดูมานั่งให้กำลังใจ ยอดมากเลย มาแล้วมาแล้ว ตัวแสบ
ไอ้บางนี้ นี่คือลงไปนอนกับพ่อไหมเนี่ย
ตอนนี้มันจะไปใกล้มันติดเชื้อ รู้ไหมเชื้อมันเยอะนะ เชื้อขี้เกียจนะ ติดเชื้อขี้เกียจแล้ว เอามึงไปไว้วัดคืนเลยด้วย
บางนี้
วันนี้ก็จะโดนส่งกลับวัดคืนแล้ววันนี้ อะไรพี่ทอง
อ๋อเยอะ
ก่อนนี้แหละ
โอ้โห
ประท้วงหรือไง
ก็คือไม่ได้กินกล้วยใช่ไหม ดูทำเสียงดูทำเสียง
เอาค้อนเหรอ ทวงเอาค้อนเหรอ
ดูตาดูตา แหม
ฮะ เบิด ปรับเด้
ทำหน้าดูทำหน้าหน้าอ้อนหน้าอ้อน ดูไอ้ด้าไอ้แพนด้าไม่รู้จักกลัวอะไรเลยแพนด้า
ดูด้านนั่งเฝ้า เดี๋ยวท้องก็
โอ้โห <laughs> ด้าบอกมานั่งให้กำลังใจพ่อไง
การเลย เฮ้ยเรียกเมาจริงๆเลย
ยอดมากเลยสองตัวนี้
ดูหน้าดูนี่กับพี่ทองอ่ะ
ฮะ
ดูหน้ากับพี่ทองดิ
นั่งแบบไม่กลัวพี่ทองเลยนะแพนด้านะ ดูเอา
นั่งไม่พอนอนอีก
ล่าสุดนอนแล้ว นอนที่เขาอีกด้าเอ้ยเอง ไม่รู้ซะบ้างว่าเป็นที่ใครด้า เป่าอะไรอีกพี่ทอง ไม่มีอะไรให้หรอก
ต่อตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลย
<laughs>
ไอ้ด้าบอกว่าอย่าไปใกล้ มันจะติดเชื้อ
ดู
มั่ว
คิดถึงแล้วสิเขาไม่มานานแพนด้าเอง
เชื้อนี้เขา ไม่มีใครอยากได้เด้อ มีคนเดียวนี่แหละอยากได้อยู่นี่นะ
อะไรใครอยากได้ เนาะได้ดูเขา
ไม่อยากได้
ได้อยาก
เอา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 แล้วเอาแล้วแพนด้าเอาแล้ว
ใส่เลยเอง ตับได้เลย
ไม่ต้องมาหา ใช่ไหมพี่ทอง
เสร็จแล้ว เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่พี่ทองเสร็จแล้วนะคะแม่แม่
พอแล้ว
FC ก็จะได้ประมาณนี้
เรื่องเดียว
มีดาวเรืองอีก หายแล้ว
ตอนนี้ก็ วางแตงโมนะหวานๆไปให้พี่ทองกับดาวเรืองนะคะ ผ่าไปไว้เลยนะ
จ้ะ หาอะไรมา
หาอะไรนี่เด็กกระมังเขียวนี่นะ
อะไรละแค่นั้นนะ
ผ่านเร็วๆดาวเรืองรอแล้วนั่น
ดูแตงโมเหรอไม่กล้ากินหรอก
โอ้สีแดงดู <laughs> แย่งพี่ทองกับดาวเรืองกินอีกเอ้า แตงโมสีแดงมาก โอ้โห สวยมีแต่ลูกสีที่สวยเลย
จะลูกเนื้อแน่นๆปลาแปกกรอบเลย
ปั่นเร็วๆเร็วๆเราเรืองรออยู่ ดู เห็นไหมนี่กวัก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 เออสวยสวยสวยดูดูดูเห็นแตงโมโอ้โหดาวเรืองเธอ ยอดมากเลย <laughs> มีแอบขโมยชิม <laughs> ไป ยกไหวเปล่า เร็ว
อะไรยังไม่ได้แบ่งลูกไปทีเดียวเลย
ทองสวัสดีครับก่อนแล้ว
เอาก่อนเลย
โอ้โหเสียงดังฟังชัด เบานี่เบานี่ แตงโมหวานๆในยามเช้าๆ ลูกแดงๆ หวานเจี๊ยบเลยดู
ก่อนก็ได้เยอะ
<laughs> นี่มีเหน็บแล้วจะเอาใหม่ด้วยพี่ทองสุดยอดมาก <laughs> บอกว่าอันนี้ไว้กินทีหลัง ลูกมันใหญ่ดี ยอดมากขนาดแตงโมยังเหน็บเลยพี่ทอง ได้บ่าวนี่มานี่ เสียงเคี้ยว
นู้จะไปเนี่ยไปกี่บ่อนะ
ยังเหน็บไว้อันเดียวนั่นแหละ
เขียวเขียว
ดังมาก
ร้อนไหมพี่ทอง
เอาอีกไหมพี่ทอง งั้นเราไปให้ดาวเรืองแล้วนะพอยัง ให้ดาวเรืองแล้วนะ ไป เรืองจ้าก่อนจ้าที่สวยก่อนเร็วๆที่สวยที่สวยที่สวยอีกรอบนึง ที่สวยที่สวยที่สวย อยู่แรงแล้ว
เดี๋ยวเรื่องเคี้ยวไม่ให้เสียงดังนะพี่ทอง
<laughs>
โอ้ยคิดง่ายอยู่แล้วอ่ะ
ดูดู <laughs> นั่นไง
โอ้ย
นั่นไงดาวเรือง <laughs> มีเหน็บเขาเหน็บไว้มุมปากด้วย <laughs> เหน็บแล้วมันร่วงดูดูดูท่าเหน็บดูท่าเหน็บดาวเรือง
กินก่อน
<laughs> โอ้โหสุดยอดมากเลยเธอดู <laughs> มันจะร่วงอีกนะเธอ
ได้ไงตัวเองเป็นผู้หญิง
โอ้โห
กินยัง
กินแล้ว <laughs> ไม่ให้สักทีกินเข้าปากไปเลย
เหนื่อยอีกแล้ว
เหน็บอีกแล้วเอาเอาเอา ดูดูดู <laughs> สุดยอดมากเลย อยากเหน็บเหมือนพี่ทองเหรอดาวเรืองไหนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันจะร่วงอ่ะเธอ
เอากินก่อน
ไม่ยอมไม่ยอม <laughs>
เดี๋ยวจะต้องให้ดาวเรืองเคี้ยวหมดก่อนค่อยให้ไอ้ก็
ไม่เหน็บแล้ว
ไปสุดท้ายแล้ว
หมดแล้วจ้าดาวเรืองหมดแล้วจ้า หมดแล้วค่ะ เป็นยังไงอร่อยไหมคะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกดติดตามกดทองคำด้วยนะคะ ฝากพี่ทองน้องดาวเรืองเป็นกำลังใจให้ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว ไม่มีแตงโม
ดู